จันทบุรี ซ้อมแผนเผชิญเหตุ โรงเรียนวัดตะปอนน้อยร่วมกับอบต.ตะปอนและสถานีตำรวจภูธรขลุง จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและกิจกรรมซักซ้อมแผนเผชิญเหตุภายในโรงเรียน ที่โรงเรียนวัดตะปอนน้อย อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี พลตำรวจตรีผดุงศักดิ์ รักษาสุข ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการและซ้อมแผนเผชิญเหตุ โดยมีนางสาวพัชรินทร์ เทสานนท์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะปอน พันตำรวจเอกเศรษฐพงศ์ สุประเพียร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรขลุง คณะกรรมการศึกษา เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพ อำเภอขลุง และผู้ปกครองนักเรียน ร่วมพิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และกิจกรรมซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในครั้งนี้ นางบัวเครือ ออมชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตะปอนน้อยได้กล่าวว่า เนื่องด้วยปัจจุบันมีเหตุการณ์ความรุนแรงและภัยต่างๆเกิดขึ้นมากมายหลากหลาย รูปแบบกับนักเรียนทั้งภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ ภัยที่เกิดจากการผลกระทบทางสุขภาวะทางจิต และภัยที่เกิดจากความรุนแรงของมนุษย์ ทางโรงเรียนจึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหายาเสพติดและความรุนแรงในพื้นที่ เกรงว่าจะเกิดผลกระทบต่อเด็กนักเรียน โดยเฉพาะปัญหาความรุนแรงในครอบครัวและในสถานศึกษา จึงดำเนินการจัดกิจกรรมการปฐมพยาบาลในเบื้องต้น และซักซ้อมแผนเผชิญเหตุภายในโรงเรียน โดยสมมุติเหตุการณ์จริง มีคนร้ายสองคนเมายาเสพติด เครียด บุกเข้าไปในโรงเรียน เพื่อก่อความวุ่นวายและส่งเสียงดัง ทำร้ายครูได้รับบาดเจ็บ จับนักเรียนเป็นตัวประกัน พาเด็กนักเรียนออกมานอกสนาม สร้างความโกลาหลตกใจภายในโรงเรียนเป็นอย่างมาก ผู้อำนวยการโรงเรียนเข้าไปเจรจากับคนร้าย ขอให้ปล่อยเด็กนักเรียน จากนั้นครูได้รีบแจ้งเหตุไปยังสถานีตำรวจภูธรขลุง เพื่อมาระงับเหตุ และควบคุมคนร้ายตามยุทธวิธี และสามารถควบคุมคนร้ายได้โดยละม่อม เด็กนักเรียนปลอดภัย ส่วนคนเจ็บเจ้าหน้าที่นำหน่วยกู้ชีพอำเภอขลุงนำส่งโรงพยาบาลอำเภอขลุง และในโอกาสเดียวกันนี้รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสองได้มอบเกียรติบัตรให้กับหน่วยงานที่ร่วมซ้อมแผนเผชิญเหตุครั้งนี้
ท่านนายก เทศบาลตำบลตะปอนนะครับ ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรขลุงและคณะ ท่านคณะกรรมการสถานศึกษา
ละเมิดสิทธิ ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางจิต ท่านประธานเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติ
อบ ค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ และสี่นะคะ
มาเป็นประธานเปิดโครงการ อบรมเชิงสัมมนาอบรมเชิงปฏิบัติการการประถมท่านนายก เทศบาลตำบลตะปอนนะครับ ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรขลุงและคณะ ท่านคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ ท่านผู้อำนวยการและคณาจารย์
สมนึกวิสุทธิ์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน